สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานเตาอบ อันนี้เป็นยี่ห้อ Franke รุ่น เอฟ โอ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เรามาดูกันว่าการใช้งานรุ่นนี้ใช้งานอย่างไรนะครับ แนะนำปุ่มกันก่อนนะครับ ปุ่มซ้ายมือตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ใช้สำหรับเลือกฟังก์ชัน ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เป็นชุดเวลานะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นรูปกระดิ่งนะครับ จะเป็นการตั้งปลุกนะครับ เป็นเหมือนตั้งนาฬิกาปลุกก็ใช้ปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นตัวตั้งเวลา หมายถึงเวลาปัจจุบันนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลากี่โมง เราก็มาตั้งที่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ปุ่มเป็นรูปเหมือนสัญลักษณ์ play เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวกดเพื่อ confirm เพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงการใช้ฟังก์ชัน ใช้เวลาอุณหภูมิ ก็กด confirm ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสัญลักษณ์เหมือนปุ่ม pause นะครับ กดทีนึงเนี่ยมันจะเป็นการ pause หยุดชั่วคราว ถ้าเรากดอีกทีนึงมันเป็นการเคลียร์นะครับ เคลียร์โปรแกรมเคลียร์อะไรทั้งหลายแหล่ที่เราเซตไว้เนี่ยออกไปให้หมดนะครับ ปุ่มขวามือสุดท้ายตัวนี้นะครับ ก็เป็นรูปอุณหภูมิแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกอุณหภูมินะครับ ว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ยแต่ละฟังก์ชันเราใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็หมุนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้หมุนในการตั้งเวลาตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าตั้งเวลาอย่างไรนะครับ การใช้งานครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องตั้งเวลาปัจจุบันก่อนโดยกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มชั่วโมงจะกระพริบนะครับ เราก็หมุนปุ่มนี้นะครับ สมมติตอนนี้ เที่ยง นะครับ กดอีกทีนึงจะเป็นการตั้งนาที สมมติเที่ยงห้าสิบนะครับ กดอีกทีนึงเพื่อยืนยันนะครับ จุดตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จสิ้นการตั้งเวลาปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมจะสอนการตั้งตัวปลุกนะครับ กดกระดิ่งตัวนี้นะครับ กดหนึ่งทีก็จะมีไฟกระดิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นชั่วโมง ด้านหลังเป็นนาทีนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งเป็นนาที กดอีกทีนึงนะครับ ตัวนาทีกระพริบหมุนนะครับ สมมติผมต้องการตั้งปลุก หรือต้องการให้มันร้องดังเนี่ย เตือนเนี่ยสิบนาทีนะครับ ผมถึงจะเดินมาดูอาหาร เสร็จปุ๊บกดยืนยันตรงนี้ครับ จุดก็จะกระพริบนะครับ แบบนี้ นั่นคือตอนนี้เครื่องเริ่มจับเวลาแล้วสิบนาที นับถอยหลังนะครับ พอครบสิบนาทีเนี่ย มันจะร้องเตือนเป็นเสียงปิ๊บๆเตือนเรานะครับ ให้เรามาเดินดูอาหารที่เรากำลังทำอยู่ว่า สุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือบางคนก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องกดปุ่มนี้แล้วก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้การเคลียร์ออกนะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ กดหนึ่งทีเพื่อ pause นะครับ กดอีกทีหนึ่งเพื่อเคลียร์นะครับ อะไรที่เราเซตไว้มันก็จะหายไปนะครับ แบบนี้ ต่อมามาดูฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันหมุนปุ่มนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกเนี่ยจะเป็นการเปิดไฟนะครับ พอเราเวลาเราเลือกฟังก์ชันเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากดปุ่ม play ตัวนี้ มันจะเป็นการ confirm ว่า ฟังก์ชันนี้เปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไฟ ข้างล่างเนี่ยในตู้เนี่ยจะติดแล้วนะครับ ถ้าผมต้องการปิดเคลียร์ฟังก์ชันกดปุ่มที่ สองที เห็นไหมฮะไฟจะดับไปแล้วนะครับ ฟังก์ชันไฟนะครับ เปิดไว้ก็มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือเวลาเราทำความสะอาดตู้เนี่ยเราก็จะเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เห็น ภายในตู้ว่าตรงไหนสกปรก เวลาเราเช็ดเวลาเราอะไรเงี้ยเราจะได้มองเห็นภายในตู้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ผมจะไล่ไปฟังก์ชันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาสอนการใช้งาน ฟังก์ชันต่อมาจะเป็นพัดลมนะครับ ตัวนี้จะมีพัดลมอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ อยู่ภายในตู้นะครับ ถ้าเราเราใช้ฟังก์ชันพัดลมตัวนี้นะครับ มันก็จะมีแต่ลมอย่างเดียวนะครับ ไม่มีความร้อนนะครับ ใช้เพื่อเวลาเราต้องการละลายน้ำแข็งนะครับ เป็นฟังก์ชัน default นะครับ ก็เราสามารถใส่เนื้อแช่แข็งเข้าไปแล้วก็ละลายน้ำแข็งด้วยฟังก์ชันนี้นะครับ มันจะไม่มีความร้อนนะครับ มันจะทำให้เนื้อไม่สุก แต่ว่ามันจะละลายน้ำแข็ง ต่อมาเป็นไฟล่างนะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิ default อุณหภูมิเริ่มต้นที่เขาเซตไว้ให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถ ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ทางปุ่มนี้นะครับ ต่อมา มีขีดบนนะครับ ก็จะเป็นไฟบนไฟล่างนะครับ หมุนไปอีกนะครับ ก็จะมีพัดลมเพิ่มเข้ามาช่วย เป็นไฟบนไฟล่างพัดลม ต่อมาจะเป็นฮีตเตอร์บนพร้อม ฮีตเตอร์ grill ฮีตเตอร์ย่างนะครับ สัญลักษณ์ฟันปลานี้ก็คือสัญลักษณ์ของการย่างนะครับ เป็นไฟย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ฮีตเตอร์บนแบบเต็มที่เลย ก็คือมีทั้งฮีตเตอร์อบแล้วก็ฮีตเตอร์ย่างทำงานพร้อมกัน ต่อมาก็จะมี พัดลมมาช่วยนะครับ ถ้าต้องการใช้พัดลมช่วยกระจายความร้อนก็เลือกฟังก์ชันนี้ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นพัดลมพร้อมกับมีวงกลมแบบนี้นะครับ วงกลมตัวนี้นั่นหมายถึงว่าด้านหลังเครื่องเนี่ยมีฮีตเตอร์เป็นวงกลมอยู่ล้อมรอบพัดลมด้วยนะครับ ตัวนี้จะให้ลมร้อนกระจายมาจากด้านหลังเครื่องนะครับ จากกลางตู้เลยนะครับ ก็จะกระจายไปทั่วทั้งตู้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ อันนี้ ก็จะเป็นฟันปลาอย่างเดียวแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับการย่างอย่างเดียวเลยนะครับ ย่างล้วนๆ ไฟก็จะน้อยกว่าไอตัวฟังก์ชันก่อนนี้ที่มีทั้งอบบนแล้วก็ย่างล่างเอ่ออบบนแล้วก็ไฟย่างนะครับ อันนี้มันย่างอย่างเดียวก็จะน้อยกว่านิดนึง ก็มีเท่านี้นะครับ หมุนวนไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นการเลือกฟังก์ชันนะครับ ก็เลือกใช้ฟังก์ชันที่ ลูกค้าต้องการนะครับ ที่เหมาะกับอาหารนั้นๆที่ ต้องการทำนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ ก็สมมุติว่า ผมต้องการ อบอาหารนะครับ อบหมูนะครับ ผมเลือกไฟบนไฟล่างพัดลม ใช้ฟังก์ชันนี้ ผมต้องการฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อมาผมต้องการ อุณหภูมิอยู่ที่ สองร้อย นะครับ ผมก็ลดลงไป เสร็จปุ๊บกด play นะครับ เพื่อเริ่มทำงานนะครับ ตรงข้างบนเนี้ยเก้าเนี่ยเป็น เก้า ชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงนาทีนะครับ default เริ่มต้นของเขาเนี่ยก็จะเปิดมาที่ เก้า ชั่วโมงเลย แต่เราเปลี่ยนได้ครับ เราเปลี่ยนเวลาได้ โดยการหมุนตัวนี้ นะครับ ผมต้องการอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็เลือกไป หนึ่ง ชั่วโมง แบบนี้ เลือกเสร็จเรียบร้อยต้องกด confirm ตัวนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ ถ้าผมไม่กดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ผมตั้ง หนึ่ง ชั่วโมงแบบนี้ มันก็จะกลับไปที่ เก้า ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ คือเครื่องมันจะไม่จำ เวลาเราเซตชั่วโมงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องกดยืนยันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็คือเลือกฟังก์ชันนะครับ เลือกอุณหภูมิ แล้วก็เลือกเวลาเรียบร้อยนะครับ ก็รอจนเครื่องมันจบการทำงานก็ เสร็จนะครับ ทีนี้ในระหว่างเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้นะครับ สมมุติผมอยากจะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ ผมก็หมุนได้เลยนะครับ หมุนที่ปุ่มขวาแล้วก็กดยืนยันเหมือนกัน ถ้าไม่กดยืนยันตัวนี้นะครับ มันก็จะกลับไปที่อุณหภูมิที่ผมเซตไว้ตอนแรกคือ สองร้อย มันจะไม่จำ ทุกครั้งที่เราปรับนะครับ เราต้องกด confirm ยืนยันตรงปุ่มนี้ทุกครั้งนะครับ แค่นี้มันก็จะไปแล้วนะครับ ก็จะจำใหม่แล้วว่าเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ เวลาก็เช่นกันครับ สมมุติผมจะลดเวลาลงเหลือครึ่งชั่วโมง ปรับเสร็จปุ๊บผมก็ต้องกดยืนยันทุกครั้ง แค่นี้เองเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อุณหภูมิที่กระพริบอยู่เนี่ยนะครับ นั่นคือมันหมายความว่ามันกำลังทำอุณหภูมิขึ้นอยู่นะครับ แต่มันยังไม่ถึง ตัวนี้มันจะหยุดนะครับ เมื่ออุณหภูมิภายในตู้มันถึงแล้วตามที่เราตั้ง สมมติผมตั้ง สองร้อยห้าสิบ เนี่ย อุณหภูมิในตู้ถึง สองร้อยห้าสิบ ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะหยุดกระพริบนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียงเตือนด้วยปิ๊บหนึ่งว่าเตือนเราว่าตอนนี้อุณหภูมิถึงแล้วนะครับ ก็การใช้งานประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับ ก็เวลาเราต้องการ stop clear ยกเลิกนะครับ ก็ปุ่มนี้เลย ปุ่มแรก pause กดเป็นหนึ่งทีเป็น pause กดอีกหนึ่งทีเป็น clear ยกเลิกทุกอย่างนะครับ สุดท้ายนะครับ เครื่องนี้จะมีการ ใช้ฟังก์ชันนะครับ เพื่อการกด โดยไม่ตั้งใจนะครับ หรือล็อกกันเด็กมากดเล่นอะไรเงี้ยนะครับ การกดปุ่มล็อกนะครับ ให้กดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ แบบนี้ กดคู่กัน ค้างไว้ประมาณสามวิก็จะขึ้นรูปกุญแจแบบนี้นะครับนั่นคือล็อกแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่สามารถกดหรือหมุนอะไรใดๆได้นะครับก็เหมาะกับการเวลาทำความสะอาดนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถกดลงไปได้ซ่อนปุ่มแล้วเราก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เป็นสปริงนะครับ เวลาปลดล็อกนะครับกดเหมือนเดิมครับสองปุ่มคู่กัน ค้างไว้ให้มันดังปิ๊บแล้วก็สัญลักษณ์รูปกุญแจหายไปแล้วนั่นคือก็เครื่องพร้อมกลับมาทำงานนะครับปกติ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานเตาอบ Franke รุ่น เอฟ โอ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ